K Art Family ครับ
อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่า เป็นงานเทคนิคเกี่ยวกับการอ่าวาดรูปด้วยด้วย ชาโค นะฮะ ชาโค หรือหรือเกยองเนาะ มันก็จะมีเสียงแทรกๆหน่อยเพราะว่าลูกชายก็ดูหนังไปด้วย ผมก็แบบไอ้นี่ไปด้วยนะครับ มันเป็นเทคนิคการวาดรูปด้วยเกยองนะฮะ ฝนตก <laughs> กระดาษ Proof นะฮะ กระดาษ Proof มันจะเป็นแบบบางๆนะฮะ อันนี้ผมก็ซื้อมาเล่มหนึ่งนะครับ มีห้าสิบแผ่นนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นวาดสตีฟจ็อบส์นะฮะ วาดสตีฟจ็อบส์ อันนี้ก็วาดเคิร์ตโคเบน อ่า อันนี้ก็เป็นวาดแบบ คือวาดเป็น portrait คือเป็นการ ลงสีเล่น อันนี้จะถูเยอะนะครับ เป็นวาด อ่าเขาเรียกเขาชื่ออะไรนะ นักร้อง อันนี้วาดรูปเพื่อนนะ อันนี้ก็วาดเป็นนักมวยนะครับ นักมวย ผมจำจำชื่อไม่ได้ ใครว่าอองตวน อองตวนนะครับ นี่ก็ <laughs> ถูๆเล่นๆนะ อันนี้จะเป็นวาด เอ่อเขาเรียกอะไร รู้สึกตัวนี้มันจะมี อ่าเขาเรียก ชาโค สีขาวด้วยนะครับ มันมี ชาโค มันจะมีสองแบบสองสีนะฮะ สีขาวกับสีสีดำนะครับ ก็ใช้ผสมผสมกันนี่ <laughs> ปาดวาดรูปตัวเองครับ เป็นปาดแบบไวๆ ตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า อันนี้ก็วาดดินสอเล่น <laughs> เบี้ยวๆมากเลย นะฮะ อันนี้วาดวาด อ่าเขาเรียกอะไรนะ ในหลวงรอสิบ อันนี้วาด แต่ไม่เสร็จครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะผมจะมา วาดรูปนี้ฮะ อ่า วาดรูปนี้ คือจะมาจะมาต่องานรูปนี้นะฮะ ก็จะจะบอกก็จะทำให้ดูก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องใครที่เข้ามาก็ยังไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ถ่านชาโคแบบนี้นะฮะ ถ่านชาโคก็หาซื้อได้นะครับ ราคาแท่งละไม่กี่บาทนะครับ นะครับ ปกติไอ้ตัวนี้มันเป็น พวกอ่า พวกกระผงถ่านธรรมดาครับ แต่เขาเอามาอัดเป็นแท่ง นะครับ บางคนก็ สมัยก่อนเขาจะใช้เป็นอ่าเอาไม้เศษไม้นะครับ แล้วก็ไปเผาไฟ เผาไฟแล้วก็มาเขียน นะครับ เขายังเรียกถ่านชาโค แต่มันจะมีไม้แบบพิเศษของมันนะฮะ ไม้แบบพิเศษของมัน ก็แล้วแต่คนที่เขาจะหาใช้มานะครับ บางคนเขาจะไปเอาแบบ เศษไม้ที่เผาแล้วมันจะเป็นออกเป็นถ่านสีแดงนะครับนะครับ วิธีวาดของผมมันก็จะเป็นใช้ใช้เหลี่ยมของตัวถ่านชาโคในการวาด ใช้การตัดเส้นแล้วก็การการการถูน้ำหนักแล้วก็เป็นการตัดเส้นทั่วๆไป เนาะ นะครับ เดี๋ยวเขียน อันนี้เขียนไว้ที่แล้ว <laughs> แล้วมัน แล้วมันไม่เสร็จ ไม่เสร็จแล้วก็เลยมาต่อนะครับ อันนี้ก็วาดให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้สอนอะไรนะครับ แต่จะบอกว่า ตัวตัววัตถุดิบพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรบ้างเนาะ ตัวฐานชาโค มันมันก็จะคล้ายๆกับเทคนิคดินสอครับแต่แต่เทคนิคชาโคมันจะจะใช้ ลักษณะของการปาดและการถูครับ ใช้การปาดและการถูสองอย่าง ที่ที่แบบหนักๆเลยนะครับมันไม่เหมือนกับเทคนิคดินสอที่อาศัยการขีดการเขียนการลากเส้นนะฮะนะครับการปาดการถูแบบนี้นะฮะ
หนูจะคืนลุงให้หลายๆเท่าเลย
นะ ครับ
เออลุงขอไปดูก่อนนะ
เนี่ยถูแบบนี้ถูแบบนี้ฮะ
กำลังจะเปิดใหม่
การถู
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูเสร็จงานแล้วอาจจะไปช่วยนะคะ
นะครับ
ได้ได้ลุงไปก่อนนะ
ก็จะมือดำนิดนึง <laughs> มันก็จะมือดำอ่ะส่วนใหญ่ไอ้เทคนิคตัวนี้นะครับ อันนี้ผมวาดก่อนนะฮะ อัดคลิปไว้สิบ ยี่สิบนาทีแล้วก็มานั่ง ไลฟ์สด บน โปรแกรมของ โอ บี เอส นะฮะ ผมว่ามันจะโอเคกว่านะเพราะว่าได้ ได้ได้บรรยายไปด้วยแล้วก็ดูดูงานตัวเองไปด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูขอบคุณนะ นะฮะ อืม เนี่ยมันก็อาศัยการปาดนะครับใช้ใช้ใช้เทคนิคการ การปาดแบบเฉียงๆการถูการอะไรพวกนี้ครับ นะครับแต่ผม มีน้องบอกว่า <laughs> พี่พี่พี่เขียนเก่งมากเลยตัวชาโคผมผมไม่เก่งนะเพราะว่าผมผมเคยเห็นคนที่เขาเขียนเก่งมากๆมาแล้ว เก่งแบบ แบบเขียนได้เหมือนมากๆเลยนะครับเทคนิคเขาเขาดีกว่าผมเยอะนะฮะผมเป็นประเภทแบบ ครูพักรักจำนะฮะเพราะว่าสมัยเรียนผมก็ไม่ได้ฝึกพวกนี้มากนะครับ ก็ก็มาแบบเขาเรียกอะไร มาฝึกมาฝึกเอาช่วงที่ที่อายุอายุมากแล้วนะฮะ จริงๆมันต้องฝึกไอ้ตัวนี้ถ้าฝึกเยอะมากแล้วมันจะมีเทคนิคมันจะมีเทคนิคเรื่องของ ของการปาดนะครับการใช้ การใช้เขาเรียกอะไรเรียก การใช้พื้นผิว texture พวกนี้ฮะ ค่อนข้างสูงนะฮะ บางทีก็ต้องใช้พวกสารเคมีพวกกาไฟพวกอะไรพวกเนี้ยมามามาผสมกับงานนะครับอันนี้เวลาไปปาดเนี่ยมันจะ อืม พื้นผิวของกระดาษมันมีผลนะมันมีผลกับงานมากนะครับ ผมเคยปาดบนกระดาษ เอ สี่ อันนี้มาปาดกับกระดาษบูฟกระดาษบูฟแบบนี้มันจะปาดสวยกว่านะเวลาที่ผมใช้มันจะแบบคอย เป็นแบบแนวสกิดสกิด <laughs> สกิดเส้นสั้นๆนะฮะแบบนี้เนี่ยแบบนี้ครับถูแบบนี้ครับใช้ใช้ใช้ด้านขวางของของของเกยองแล้วก็ถูถูไป นะครับแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยใช้แบบเนี้ยผมจะใช้ <laughs> ผมจะติด ลักษณะแบบนี้ครับแล้วการการถูก็จะถูไปเนี่ยค่อยๆถูแบบนี้นะฮะเพิ่มน้ำหนักกันเข้าไป นะครับตรงไหนดำแล้วก็จะใส่แบบ ถูๆเยอะๆนะฮะ อ่ามันลักษณะแบบถูๆสนุกๆนะฮะ นะครับ มือก็จะดำๆ <laughs> นะครับ เทคนิคนี้ถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะฮะถ้าถ้าไม่คิดอะไรมากครับคือแบบ
เออแล้ว พ่อฉันเป็นยังไงอะ
เราเอาเขียนแบบเอามัน
ก็ พ่อนายกับพ่อฉันสนิทกันมากแต่วันหนึ่งพ่อฉันก็ป่วยเพราะมะเร็ง
ส่วนใหญ่มันจะไปช่วยเรื่องของ เวลาเรา
ส่วนแม่ก็หายตั้งแต่ฉันสองขวบแล้ว
น้ำหนัก น้ำหนักของรูปภาพนะครับ แต่เวลาจะเขียนเราก็ต้องเลือกเลือกรูปเหมือนกันเลือกรูปให้เหมาะกับเทคนิคนะฮะ
ฉันช่วยเหลือเขาแต่บางทีนั่นแหละที่คอยช่วยเหลือฉันมาโดยตลอด
อืม ถ้ารูปแบบผู้หญิงหน้า
อ๋อ
จะตอบ
ใสๆหวานๆเนี่ย มันใช้เทคนิคนี้จะไม่ค่อยเหมาะนะฮะ
เรื่องอะไร
มันจะยาก นะครับ อันนี้ก็จะใช้การเขียนแบบลักษณะของ อ่า ถ้าเป็นแบบพวกคนแก่คนมีอายุพวกคนใช้แรงงานอะไรเงี้ย ใช้เทคนิคนี้มันจะจะเหมาะมากนะฮะ
ฮัลโหลพ่อเออเออพ่อคุณสบาย
มันจะเหมาะนะ
นะ
ผมจะใช้เทคนิคแบบอย่างเงี้ย
อ๋อยังครับพ่อ
ใช้ด้านขวางของของ
อ๋อ
ของเอตัวเกรยองอะ ถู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 เอา นะครับ
เอ
ครับ
อเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
ซื้อมา ซื้อมาก็หักเป็นสองแท่งเลย หักหัก
ไปเลยนะ
เป็นเกรยองหักเกรยองเป็นสองด้าม นะครับ ก็จะมีเสียงลูกชายดูหนังแทรกแทรกอยู่อันนี้ ทำคลิปอยู่ใน บ้านที่ดูหนังอยู่ด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไร <laughs> แฟนบ่นครับว่า ทำไมมาทำอยู่นอกห้อง <laughs> คือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะมีเสียงแทรกอะไรเนาะนะครับ อันนี้ก็มาคุยพูดคุยกันให้ฟังนะครับ นี่นะครับ นะครับ มันก็จะได้เป็นเค้าโค้งหน้าเห็นไหมครับ แต่จริงๆตัวนี้ตัวนี้ เวลาเราวาด มันถามว่าล่างไหม มันก็จะล่าง ผมจะล่างแค่คร่าวๆก็คือเส้นตัดนะครับ เส้นตัดตรง ดวงตากับเส้นตัดเส้นทะแยงกับเส้นขวางแค่นี้เอง อืมนะครับ นี่เห็นไหมให้ลูกชายผมไหมหาอะไรกินนะครับ อืม นะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยแบบเวลาวาด เวลาแสงมืดๆมันจะวาดยากมากครับ ผมก็ต้องใช้ใช้แสงที่มันแบบค่อยๆสว่างขึ้นมาหน่อย แล้วก็นั่งวาดนั่งทำนะครับ เป็นเทคนิคที่วาดแบบเร็วๆนะฮะ
เอิมสวัสดีครับ ผมชื่อนนท์นะครับ
อันนี้ก็เก็บตรงแว่นตานะครับ
ผมเป็นคนสืบคดีของคุณ อ๋อครับผม
เส้นมันก็จะหยาบๆหน่อยนะฮะแต่บางบางคนนี่ถ้าเขาถ้าแบบเก็บดีๆมันก็จะได้เส้นที่มันละเอียดละเอียดเยอะนะครับ
ผมไม่รู้มีอะไรถามครับแต่ว่า เรียบร้อยแล้วครับ
อืม มันต้องอาศัยเขาเรียกอะไรล่ะ เหลี่ยมของตัวตัวไอของเกรยองนะฮะ นะครับ จริงๆตัวเกรยองถ้าเทียบกับดินสอ มันก็เหมือนกับดินสอที่ไม่ได้ มันที่ไม่อยู่ในในของเปลือกไม้อะ <laughs> แค่นั้นเอง นะฮะ ผมจะลักษณะถ้าผมอยากให้ มันกลืนๆกันผมก็จะจิ้มจิ้มจิ้มแบบนี้เอา
ไม่เป็นไรอะเรา
<laughs> จิ้มจิ้มจิ้มแบบนี้เอานะฮะ มือมันก็จะดำๆนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ใช้มือถู เมื่อกี้ผมใช้มือถูใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมไปผมรีไปดูก่อน
เดี๋ยวผม
เหมือนผมใช้มือถูเลย
ครับ
<laughs> เส้นมันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เนี่ยครับเวลาปาดเนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมชอบนี่นี่ปาดแบบ ให้มันเกิดเส้นเล็กๆนะ เดี๋ยวกอไปข้างหน้านิดนึง อ่าเป็นจุดเนี่ยนะแล้วก็ใช้นิ้วถูคือคือลักษณะของผมมันจะเป็นเป็นแบบ ซอฟๆนะครับ <laughs> ซอฟๆนะครับ คือถ้าเราตัดเส้นหนักไปอ่ะไอเส้นอ่ะมันจะแข็งพอแข็งแล้วมันจะเกิดเขาเรียกอะไรนะความแข็งของเส้นมันจะเกิด อ่า feeling มันจะไม่ได้นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวาดรูปอ่ะ วาดรูปอ่ะพยายาม ถ้าตัด ตัดเส้นได้น้อยที่สุดนะครับ มันจะดีมากนะ เวลาเวลามันใช้มือถูแล้วมันจะเกิดเกิด feel feel ของเขาเรียกอะไรครับตัวความฟุ้งของของเกของไอตัวเกยอง
แต่น้องฉันขอหน่อย
นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแบบ ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ เวลาที่ที่เขาใช้ตัวเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเอาไปฝึกเกี่ยวกับการเขียนภาพที่มันเหมือนมากนะครับเขาจะไปฝึกแค่เขียน พวกโครงสร้างโครงสร้างของของคน ถ้าถ้าเส้นมันเส้นมันแข็งไปเราก็จะใช้วิธีการแบบนี่ครับเอานิ้วไปถูเอานิ้วไปแตะอย่างเงี้ยครับผมจะผมจะเทคนิคของผมมันจะเป็นแบบประมาณนี้ นะครับบังเอิญมีน้องคนหนึ่งเขาก็ถามผมมาว่าเอออยากให้ให้ให้สอนเกี่ยวกับเกรยองนะเพราะว่าก็ก็ผมเห็นผมเขียนได้ดีแต่นี้ผมเขียน เขียนไม่ได้ดีมากนะครับ เขียนไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ก็พอเขียนได้นะครับก็พอเขียนได้เขียนไว้หลายรูปเหมือนกัน นะครับ คือมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเราเราเบื่อเบื่อการเขียนที่มันที่มันแบบละเอียดแล้วเราก็มาเขียนพวกนี้มันจะช่วยระบาย อ่ากระจายกระจายความความเครียดไปได้นะครับความเครียดความฟุ้งซ่านไปได้นะครับก็ถ้าลองฝึกดูเพราะเพราะเวลาเขียนมันจะ ค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับมันค่อนข้างที่จะเร็วก็คือใช้ใช้เอ่อทั้งเร็วทั้งเรียวอะครับความเร็วก็คือความความสดของงานนะฮะ นะครับ แท่งไม่กี่บาทครับ ก็เหมือนถ่านถ่านที่เราเผาเผาจากเตานี่แหละแต่ว่าตัวนี้มันจะดีหน่อยก็คือว่าเขาอัดแท่งมาให้มันมีความความแน่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมซื้อซื้อเวลาตอนนั้นผมซื้อเป็นชุดมานะครับตัวนี้ชุดละร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทมันก็จะได้อุปกรณ์ตัวช่วยมาก็มีจะมีตัวตัวชาโคที่มันเป็นผงผงไม่ใช่เป็นผงเนี่ยเป็นเหมือนแท่งแท่งไม้ที่มันเผาเลยนะนะครับมาอันนึงแต่ว่าผม
สามปีต่อมา
มันใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่เป็นหมูหักทิ้งไปหมดแล้วก็ใช้แล้วก็มีสีขาวชาโคที่มันสีขาวมาแท่งหนึ่ง ครับตัวนี้มันมีสองแท่งผมก็ใช้เหลือแท่งเดียว แต่หักหักหักหมดเลย <laughs> ผมจะชอบหัก
สวัสดีครับ
คือนิสัยเสียมาก
โอเคโอเค
คือเราจะชอบหักนะครับ
เออกูชื่อแจ็คนะเว้ย ไม่ไม่เหมือนที่เจอ
เนี่ยใต้ตาตรงใต้ตรงใต้ตานะครับผม
แรก นะ
เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้กันแป๊บนึงครับผมจะหยุดตรงนี้ให้ดูก่อน ปัญหาตรงนี้ก็คือแป๊บนึงนะครับผมจะหยุดตรงนี้ ปัญหาตรงนี้คือใต้ตาตรงนี้มันมันมันจะเขาเรียกอะไรนะ ผม ผมไปตัดเส้นแข็งเกินไปนะครับถ้าดูตาเนี่ยเห็นไหมครับ
คือมึงอ่ะ
มันจะมีความซอฟต์เหมือนมีน้ำตาเห็นไหม
ได้ ว่ามึงอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ผมไปตัดแข็งเกินไปเนี่ยการตัดเส้นเนี่ยมันมีปัญหาเห็นไหมครับ
เพราะว่า
อันนี้ผมผมดู
มากเว้ย
อ่าเขาเรียกดูไม่ละเอียด นะครับใจร้อนไปหน่อยนะครับเนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้มันจะโอเคมากครับเห็นไหมมันจะมีความซอฟต์นะฮะเนี่ยเห็นไหมตาสองข้างครับตาตาที่เขียนไว้ก่อนกับอันที่เขียนทีหลัง
เออนะ
เห็นไหมฮะ คือถ้าถ้าถ้าเราพูดถึงงานที่มันเป็น งานอาร์ต
มีแฟนกันเหรอ
งานอาร์ตที่มันเป็นงานแบบเนี้ยกับงานที่เป็นงานการ์ตูนนะครับใช่การ์ตูนเราตัดเส้น นะครับตัดเส้น มันก็จะเป็นเส้นมันจะมันจะทำให้เกิดพวกฟอร์มที่มันเป็น
ที่ชีวิต
เขาเรียกอะไรล่ะ
หมดนั่นแหละ
อืม pattern นะครับ แต่ถ้าเป็นงานพวกเนี้ยการตัดเส้นมัน มัน ควรจะทำแค่พอเหมาะ
เออเออหยุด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 อะไรของพวกมึงเนี่ย
นะฮะ อันนั้นผมสนับสนุนเลยถ้าเขียนการ์ตูนคือตัดเส้นไปเลย
คุยกันทำไม
ตัดเส้นแบบชัดๆคมๆไปเลยนะ นะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยตรงตรงผมที่ผมเขียนผมไม่ได้ตัดเส้น เห็นไหมครับก็ใช้ใช้ใช้ ไอ้ตัวเนี้ยลากขึ้นมาเฉยๆมันก็เกิดเป็นฟอร์มขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
พอเลยพอเลยพวกมึงสองคนหยุดเลยนะ
นะครับไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมาก
มึงอ่ะไปที่เยี่ยมนักโทษด้วยนะเว้ยรู้สึกว่าจะมีคนมาเยี่ยมด้วย
นะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากเห็นไหม นะครับ ตรงริ้วรอยผมก็แค่ ขีดเป็นเส้นขวางสะกิดสะกิดเฉยๆนะ นะครับอันนี้ก็ทำให้มันเป็นเป็นนั่นนี่เฉยถ้าเก็บให้ละเอียดอย่างแบบกว่านี้มันก็ได้นะครับนะมันได้อยู่
คือฉันได้ออกงานไปสามปีแล้วนะ
นะครับแต่ก็ ประมาณนี้เลย
อ๋อคือฉันได้ทำงานที่เดียวกับลุงกิจด้วยนะ
นะครับ อันนี้จะเขียนให้มันเป็นแบบ ประมาณนี้ก่อน
เอ่อฉันขอโทษนะเดฟเพราะท่านประธานหรือพ่อไอซันฉันไม่ค่อยสนิท
นะครับ นะครับ เพราะผมไม่ ก็ไม่ได้ค่อยได้เขียนรูปนานนะแต่ก็เลยแบบมามานั่งมาเอออยากเขียนเกรยอง
กับฉันเลยว่ะ
ให้มันไอ้นี่มาไอ้นี่หน่อยคือรู้สึกแบบดีหน่อย
อะไรอ่ะแล้วนายอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
นะครับ เนี่ยก็ใช้มือถูใช้นิ้วถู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 ให้มันเกิดความซอฟต์นะฮะ
อืมอีกสามวันงั้นฉันมารับนายนะ
นะครับ สำหรับคนคนที่ drawing ก็ ใช้ได้ครับใช้ได้แค่ไปปาดเล่นได้ครับแต่มันก็จะเลอะๆหน่อยนะ <laughs> นี่ผมก็จะทำให้มันเกิดอ่าเส้นที่มันเกิดลักษณะให้มันดูเหมือนมีการเคลื่อนไหวแบบเนี้ย
พี่เด
นะครับให้มันเป็นเหมือนเป็นฟุ้งๆเป็นอะไรพวกเนี้ย
ทุกอย่างแล้ว
นะครับ อ่า
พี่ยกโทษให้ผมจริงๆเหรอ
เดี๋ยวพอเขียนเบื่อๆนี่ก็ไปเขียนอย่างอื่น <laughs> ผมเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟุกไอ้ฟุก
<laughs> นะฮะ
มึงนี่เปลี่ยนเป็นพี่มาเหมือนกันนะเนี่ย
เออก็ดีนะแล้วไปซ้อมที่ไหน
เขียนแบบนี้มันต้องใช้ความแม่นยำนิดหนึ่งครับ ต้องอาศัย จังหวะมือแม่นๆนิดหนึ่ง
ก็คนโลกสวย
อันนี้เป็นรูปของมหาตมะคานธีนะครับ ก็เลือกรูปมาให้มันเหมาะกับเทคนิคเนาะ นะครับ จริงๆตรงตรงผมนี่เก็บได้อีกนะครับ
แล้วเราจะยังได้เจอกันอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ตรงผมนี่เก็บได้อีก นะครับเดี๋ยวผมจะรีไปนิดนึง ตรงนี้มันมันไม่มีรายละเอียดอะไร อ๋อกำลังจะเก็บผม
นายไม่โกรธฉันจริงๆใช่ไหม
อืม
ที่ฉันไปขโมยสายของคุณสุดอะ
ก็มาพบพูดคุยกันครับ เพราะว่าผมผมพักหลังๆผมก็หายไปนะ เดี๋ยวนี้ก็จะกลับมา อันนี้ก็วันนี้เป็นถือว่าเป็นการทักทายนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเนาะ เดี๋ยวหลังผมก็จะพาเก็บอะไรที่ละเอียดนะฮะ อ่าแนะนำแนะนำกระดาษนะครับเป็นกระดาษฝึกก็เป็นกระดาษน่าจะอ่าเป็นกระดาษแบบนี้ก็ดีนะฮะเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็พอนะครับ ถ้าจะเขียนดินสอนะ กระดาษ เอ สี่ หรือไม่ก็กระดาษบู๊บแบบนี้นะฮะ กระดาษบู๊บมันจะเป็นกระดาษบู๊บมาไปถาม ร้านที่เขาขายมีกระดาษบู๊บไหมกระดาษบู๊บแผ่นหนึ่งมันตัดได้หลายแผ่นนะฮะ มันตัดได้เยอะ เดี๋ยวเราจะฝึกที่กระดาษบู๊บกันดีกว่า เพราะว่า กระดาษบู๊บมัน มันเวลาที่เขียนเรื่องของแสงเงานะครับ มันจะดีกว่า กระดาษตัวอื่นนะครับ เป็นกระดาษฝึกที่ดีดีมากๆนะฮะ อืมใช้การสกิดสกิดปาดปาด
ฉันลอง
นิดหน่อยแค่นี้ครับตัวนี้นะครับ สีมันค่อนข้างดำ ตัว texture ตัวที่มันดูให้มันดูสวยเพราะมันเกิดจากไอตัว texture ของไอตัวนี้ฮะ ตัวของถ่าน ไอตัวของถ่านนั่นแหละครับ ที่ปาดลงไป เนี่ยมันทำให้เกิดเขาเรียกอะไรความ
โอ๊ย เฮ้ยลุงจะดีๆหน่อยทำหนูทำไมเนี่ยฮะ
ความมีเสน่ห์นะครับ นะครับ แต่มีคนปาดได้สวยกว่าผมเยอะนะครับ
เจ็บมากเจ็บมากๆด้วย
อ่าแต่ผมก็ เอาเทคนิคบางส่วนของเขามาใช้แค่นั้นเอง
นี่ลุงจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะที่ลุงชนหนูอะ
นะครับ อ่าก็เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ จริงๆยังไม่เสร็จหรอก <laughs> แต่ผม
อ๋อ
ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว
ก็หน้าแก่นี่นะไม่รู้แหละ
นะครับ รับงานเข้ามาเยอะแยะเลย
ลุงต้องเลี้ยงข้าวหนู
นะครับก็พยายามจะปลีกเวลามามาสอนกันเนาะ มาเขียนมาวาดรูปพาวาดรูปกันเนาะ
ไม่งั้นหนูฟ้องพ่อแน่
นี่อันนี้ก็เป็นรูปคานธีนะครับ มันจะมี figure ที่มันเบี้ยวๆนิดหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งหูด้านนี้ <laughs> ฝั่งหูด้านซ้ายจบแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะ